ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะคะเมื่อนี้บรรยากาศมืดในจักหน่อยค่ะ พี่น้องค่ะ ซึ่ง สีมาล่อ ปู ฤาษีอินดำนะคะ มาเอาเสือกผูกข้อนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนประมาณจักเที่ยงคืนค่ะ พี่น้องค่ะ แต่ว่าก่อนเฮาสิ ทำพิธีเอาเสือกผูกข้อเอาตัวดีตัวเด็ดนะคะเมื่อนี้เฮาก็มาไป สัมภาษณ์พระครูหรือว่าพระอาจารย์ที่เพิ่นอยู่วัด ดงนาเพลินนี่ก่อนนะคะ พี่น้อง วัดหนองบวมเหล่านี่นะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาค่ำคืนเนาะคะพี่น้องค่ะ อาจสิมืดในจักหน่อยเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะคะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ แอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พี่น้องเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ พี่น้องค่ะวันนี้เรามาไปฟังพระครูเว้าสู่ฟังกันพี่น้องค่ะว่ามีตัวดีตัวเด็ด อันใดฝากตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะนมัสการค่ะปู่ค่ะ
นมัสการครับปู
สาธุสาธุ
มาดึกๆดื่นๆนี่ละปู่คำ
โอ้แม่นแม่นแม่น
มาถาค่ะเจ้า
เจ้าใหญ่เพิ่นก็สิมาเนาะเพิ่นสิมาเฮ็ดมื้อนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามื้ออื่นก็สิอยู่นี่เบิดมื้อ
ค่ะ แต่ว่านี่มื้อนี้ได้มาแล้วก็สิมาเอาก้อนหมู่ก้อนเทิง
มาก่อนหมู่โอ้ดีดีดีคือแนวทางของวัดก่อนก็เขาคักอยู่ดีเนาะ
นะ ค่ะ ค่ะ
ปู่ไผยาสมอนยาม่อน
อืม
บาดนี้ก็นาคน้อยก็เข้า
ค่ะ
นาคน้อยเพิ่นไปบาดวันที่เพิ่นก็เข้าอยู่ต้นตะเคียนพุ่นดิ
อืม
อยู่ต้นตะเคียนนาคน้อยก็ได้
ค่ะ อืม
ว่าก็ดีอยู่เป็นบุญกุศลอยู่ก็จะชวนญาติโยมเฮาเฮ็ดบุญนำ
ค่ะ
สร้างวัดสร้างวัดว่าอารามของเฮาเนาะให้มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นไป
ค่ะ เดี๋ยวนี้กำลังกระดึบกระดึบขึ้นแล้วนะปูเนาะ
โอ้กำลังขึ้นหน่อยนึงแล้ว
กำลัง <laughs> กำลังมีแสงสว่างแล้วพี่น้องค่ะ
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวก็พุ่งปูเดี๋ยวก็พุ่งครับ
อืม
แม่นแม่น
จวดเลยล่ะจวดจาดเลย
เดี๋ยวก็พุ่งขึ้นมา
ครับ
ก็ได้มาจากน้ำใจนี่แหล้วเนาะน้ำใจล้วนๆเนาะปูเนาะ
แม่นแม่นผู้ละเล็กผู้ละหน่อยเนาะ
อืมค่ะ
สำหรับความฝันเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่ ฝันว่าปู่เฮาเพิ่นออกมาขอไม้คันมาขอไม้คันเฒ่าว่าซั่น
โอ้เอาสิบ่ได้หากระทะไม่กระเท่าไอ้เพิ่นบ่ปู
หาแล้วได้แล้วโอ้ยไปมันบอกไปง่ายๆเพิ่นบอกว่าย่าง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 ไปนี่ไปทางนี้เด้อ
ฮะโอ้ได้ อืม
อันนี้ตื่นน้ำมื้อเช้าซั่นนะให้เราได้ย่างเลาะเบิ่ง
อืม
ย่างย่างเลาะเบิ่งก็ย่างไป เห็นอยู่กอไผ่น่ะก็ไปตัดเอาโลด
ค่ะ
มันความเพิ่นนั้นมันเป็นงามๆแหม
อืมเตะตาล้นบ่ปู
ไปเฮ็ดอันเดียวไปเฮ็ดอันเดียวเตะตาตัดเอาเลย
อืม ห้วยซ้ำว่าฝันเป็นจริงพุ่นตัวนี้ปู่
ว่า แม่นนั่นบัดเพิ่นเลยว่า
หัว
แตะก่อนนั่นให้แต่เป็นปัญหามันเอายากเนาะลูกว่าซั่น
อืม
แต่ว่าเพิ่นใส่ชุดสีเขียวนี่ออกมาสองคนคือของผมเห็นใส่ชุดสีเขียวออกมาย่างอยู่นำเดินวันล่ะ
ค่ะโอ้แต่ว่า
เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
ปู่ก็เห็นอยู่เลยเนาะ
เห็นผู้หญิงกับผู้ชายเห็นอยู่เรื่อย
อืม
อันก็เลยนอนปุ่นแล้วว่าอันลูกพระออกมาหาพ่อกับแม่เนี่ยฝันเนาะ อันนี้คือความฝันเนาะก็เลยออกมาเอ้า
ค่ะ
ปู่กับย่าออกมาอย่างน้อครับมันออกมาให้หาไม้คันเฒ่าให้อยากได้ไม้คันเฒ่าใหม่ว่าซั่น
อืม
หานี่เด้อว่าซั่นเพิ่นก็เลยว่า ก็เลยเว้าเรื่องเอ้าสร้างวัดสร้างว่าเป็นจังไดมันเป็นแบบไปไสมาไสบ่ล่ะลูกพระซั่นนี่
อืม
ก็ค่อยไปจังซี่ล่ะพ่อว่าซั่นเขาสิบืนแฮงคือเพิ่นบ่ได้ดีว่าซั่น กำลังเฮาบ่หลายว่าซั่น มันก็คุยกันไปคุยกันมาเพิ่นเลยว่า อัน แม่นี่แม่ก็พอนี่การเทศการสร้าง คะแนน10นี่แม่ใส่18เด้อก็พอว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่
อืม
เพิ่นว่าคะแนนมีอยู่10เพิ่นให้18ว่าซั่น
หัว
ผมบ่แม่นคะแนนมี18เพิ่นให้อยู่10นะ
โอ้
เพิ่นว่าจังซี่แหม
บ่
เพิ่นให้แหม
โอ้ คะแนนมี18แต่ว่าให้อยู่10
ให้อยู่10เพิ่นว่าแหม
อืมให้อยู่ 10
ก็ คุยกันกับเพิ่นอยู่
เอาทั้ง 18เอาทั้ง18
เอาเทิง18ก็
เออ ว่าเลขนี้เป็นเลขที่งามหรอกปู่
แม่นจัง18เพิ่นให้อยู่10เพิ่นว่า
อืม วางสั่นติปู่
18กับ10ก็บวกกันเป็น28บัดนี้
อืม
อันเพิ่นเลยเฮ็ดว่าผู้เฒ่าสองคนเนี่ยเอา98นำซะเนาะว่าซั่น
โอ้
เลยได้เอา98นำมันถ้าเพิ่นตัวเพิ่นบอกแท้ๆมัน คะแนนอยู่10เพิ่นให้คะแนนอยู่18เพิ่นให้อยู่10เนี่ยตัวเพิ่นบอกแท้
อืม
อันนี้ว่ามันหน่อยตัวบวกกันเอาซื่อๆ
ค่ะ <laughs> ว่าหน่อยโทรดีแล้วปู่
เป็น 28บ่ค่ะปู่
<laughs> อันนี้ อันตอนนั้นตัวเพิ่นให้คะแนนมีอยู่18เพิ่นให้10
ค่ะ
18กับ10แต่ว่าได้มาบวกกันเบิ่งมันได้ 28มานี่ผู้เฒ่าสองคนก็เป็น98เนี่ยมันก็มาลง8เบิดทั้ง3ตัวเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่
อืม
98ก็เรียกว่า ฝันดีนี่เนาะก็เลยคุยก็คุยอยู่กับเพิ่นคุยกันไปคุยกันมาเมื่อคืนนี่ ฝันเนาะฝันน่ะคือฝันน่ะก็ฝันก็ฝันล่างๆแล้วฝันเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็คุยดีอยู่ปู่เพิ่นก็สิคอยเฮ็ดคอยสร้างอยู่
ค่ะ
อย่างแนวทางแนวหยังเพิ่นก็สิให้ไปเรื่อยๆเพิ่นว่า
อืม ค่ะเพิ่นก็สิอยากให้วัดว่าอารามเฮารุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมเนี่ยเนาะปู่เนาะ
ก็ เพิ่นว่าฤาษีตัวฤาษีองค์นี้มาบ่แห้งคือสุองค์แล้วว่า
ค่ะ
มานิ่มๆค่อยๆว่าซั่นเด้เพิ่นว่า
โอ้
หลานน้อยก็ให้คือกันละว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็เป็นบุญเย็นกุศลวัดว่าอารามของเฮาเนาะ
ค่ะ
ว่า บางแรงก็ได้เพิ่นก็ถวายไฟมาถวาย2หลอด <laughs> ก็ดีอยู่
ค่ะ
แต่จังพิจารณาเบิ่งมันผู้บอกผู้ก็เจ้าออกเพิ่นอยู่ กรุงเทพพุ่นเด้อนนทบุรีพุ่นฮะ
ค่ะ
อยู่นนทบุรีอยู่ท่าน้ำนนท์ตึกเพิ่น
ปฐมพุ่นติ
บนเราบางคนอันเฮาก็บอกอยู่พี่เนาะก็พิจารณาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นพิจารณาเบิ่งก่อนลงทุนนี่ผู้ใดก็ได้
ค่ะ
ผู้ใดถือก็ได้เป็นบุญเป็นกุศลแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ผู้ใดบ่ถือก็ นำไปเรื่อยๆเอา
ค่ะ เอาแต่เอาซ้ำบุญเฮามีเนาะปู่เนาะเว้าง่ายๆก็ได้
<laughs> เอาซ้ำบุญเฮามีนี่ล่ะพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
สำหรับผู้ใดเพิ่นดวงดีโซ่เรื่องอันนี้เฮ็ดบุญกับวัดกับว่ากับวัดว่ารามเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทรก็อยู่หั่นละอาศัยให้แหน่พอได้เฮ็ดบุญแล้วเจ้าเฮ็ดบุญได้
ค่ะ จ้ะ
พอได้เพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำพวกเฮา
ค่ะ
ดีเด้ผมว่า เอา
ค่ะแต่ย้ำความฝันใหม่เลยปู่
ฝันก็ ฝันว่าเพิ่นมี อันน่ะปู่กับย่าเพิ่นออกมาขอไม้คันเฒ่าอันนี้
ค่ะ
เพิ่นออกมาขอไม้คันเฒ่า
อันปู่กับย่านี่คือ
หุ่นแล้วย่าสมร
เมืองสมรแม่นบ่
ปู่นี่คือ ก็บ่ได้ถามชื่อเพิ่นมันมาสองก็เคยเห็นด้านเพิ่นมานำกันสองคนนอกจากแต่ชื่อย่า
อืม
อืม
เพิ่นมาเพิ่นออกมาเห็นอยู่เรื่อยดอกเพิ่นมาย่างอยู่รอบวนเรื่อย
อืม
ครับ
ชุดสีเขียวเสียงเขียวอลามเลยผัวกับเมีย
อืม
มาหัวหน้าอย่าลืมถามชื่อปู่นำเด้อบัดนี้
แม่นก็สิแม่นปูขาว
บ่
ปูขาวคือปูดำ
คัน FC ถามนี่ทั้งช่องที่ตอบบ่ถูกอีกเลยนี่ปู่ชื่อว่า
อืม
ว่า
จังไดแอดสิว่าอีกเด้อนี่
สิ
ต้องม่นถามนำเด้อปู่
ครับ
สิแม่นปูบ่แม่นปูขาวก็แม่นปูดำก็มีก็ปูอยู่ทางศาลาตัวปู
ค่ะ อืม
สามองค์เพิ่นอยู่นี่หั่นตัว
ค่ะ
ปูพบมาซั่นตัวแต่ว่ามีครูนี่สิแม่นปูดำเพราะว่าปูขาวเพิ่นก็มาแตะลาวเห็นบ่ล่ะ
ค่ะอืม
นาคน้อยว่ามาแตะลาว
ครับ
อืม
อยู่นี่ได้แท้ก็แม่นปูดำ
ค่ะ
นี่มันปูดำล่ะแต่ว่าใส่ชุดสีเขียว
อืม
ออกมาเพิ่นก็ ว่าซั่นล่ะเพิ่นก็ว่าให้หา ไม้คันเฒ่าให้แต่ว่าการเฮ็ดการสร้างในวัดในว่าเพิ่นก็ว่า มันผมก็เลยว่าศาลามันก็ยังจูงปูงอยู่เด้อพอเด้อผมก็ว่าอยู่
ค่ะ
บ้านนี้มันเลยว่านั่นล่ะการเฮ็ดการสร้างคะแนน18พอใช้เหลืออยู่10ว่าซั่นเด้ห้วย
อืม
ทั้งหลายเขาให้10ก็เต็มแล้วนี่เนาะ
ค่ะ อ่ะบอก บอกปู่ตัวให้มันเต็มโลดมันสิได้แล้วไวๆว่าซั่น
<laughs> งานเนาะบอกปูรถเต็มอยู่ได้ไว้คือว่าน่ะเนาะ
ค่ะ
ตะกี้มันก็ยังเดี๋ยวบอกว่าเป็นปัญหาเป็นปัญหาอยู่เมื่อ 3-4 งวดเนาะ
ค่ะมันก็น่าได้เฮ็ดได้สร้างเนาะปู่เนาะคันบอกตรงๆนี่พี่น้องเพิ่นก็สิพอได้มีปัจจัยมาซอย
วันนี้เพิ่นก็คือจังได๋ไม่ออกว่าบอกเป็นตัว
ค่ะ จังสิว่าบ่ถูกหลายแท้สิว่าบ่ถูกเป็นบางคนจังซี่นะเนาะค่ะ
เออ เออแม่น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 
บัดนี้เพิ่นก็สิอยากให้ได้ทั่วหน้าทั่วตาบอกเป็นโตโค้งโยงบัดนี้บ่ได้ก็จักสิว่าจังไดสิว่าซั่นตั่วเนาะปู่
เออจ้าสิว่าจังได
ค่ะ
จะลืมกลับนำเหรอแต่ละคนโทรมาซื้อบ่กลับ <laughs> อ้ายคือกันซื้อ
ค่ะ อืม
ได้หลายก็บ่กลับ
อืม
โอ้จะพากันซื้อได้ซื้อบ่กลับ อืม
งวดนี้ละปู่งวดสิปัง
อืม แม่นว่าสิฟังเนาะ
ค่ะ
อืมถึงเฮาก็ถามแม่ไล่เบิ่งซะถาปู่เพิ่นเบิ่งซะก่อนปู่เพิ่นมาเนาะ
ค่ะ
อืม
นี่ละแอดก็สิมาจอบนี่สิเที่ยงคืนสิได้เฮ็ดบ่อั่น
อืม
ถ้าเพิ่นมาฮอดยามใดพุ่นล่ะเนาะปู่เนาะ
มันก็มาฮอดนี่ประมาณ3 ทุ่มนะ3 ทุ่มกว่าๆล่ะเพิ่นว่าน่ะ
อืม
เอาอาตมาก็มีเท่านี้ละ
ค่ะก็สิได้พักผ่อนเนาะปู่เนาะ
เออต่อเป็นบอกเป็นแนวทาง
เอ้าบัดเพิ่น เฮ็ดปู่สิบ่ได้ตื่นมาว่ามาบ่
มาออกมาคือเก่าหั่นบ่ก็
บ่
โอ้ยก็สิออกมาคือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
มาสิพายางลงไปเบิ่งต้นตะเคียนอยู่
อืม
อ๋อหมองเพิ่นสิไปเฮ็ดอยู่ต้นตะเคียนพุ่นแม่นบ่ครับ
เออ ไปส่องเบิ่งตัวยามคืนเห็นดีเด้อยามคืน
บ่
อืม
ไปไต่ธูปไต่เทียนขอเพิ่น
อืม
อืม
ค่ะ
แค่นี้ละ
ค่ะสาธุสาธุค่ะปู่ค่ะสาธุค่
ครับ
สาธุ
ครับสาธุ
ะ
สาธุ
ครับขอบคุณครับปู่ขอบคุณครับ
อืม
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะนี่ก็เป็น ความฝันของพระครูเพิ่นได้เว้าสู่ฟังแล้วเนาะค่ะหรือว่าพระอาจารย์ดงนาเพลินเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ คะแนนมีอยู่18คะแนนแต่ว่าปู่ให้แค่10คะแนนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็เลยบวกมาได้28นะคะ แล้วก็ผู้เฒ่าก็เลยบวกใส่ไปอีก98นะคะพี่น้องค่ะ มี18 10 28 98ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับเบอร์โทรอยู่ข้างล่างนี่เป็นของเบอร์โทรพระครูหรือว่าพระอาจารย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดกะ โทรมาหาเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ โทรมาหาพระครูเฮาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะผู้ใด คิดฮอดคิดถึงหรือว่ามีหยังปรึกษาหารือก็โทรมาหาเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะจังใดก็ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านค่ะพี่น้องค่ะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ก็อยากให้พี่น้องมีโชคมีหมานนำกันนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็อยากให้โชคดีมีชัยถูกหวยรวยเงินทองเนาะค่ะช่วงนี้มันหาเงินยากเนาะค่ะพี่น้อง ก็ก่อนสิลงทุนอิหยังก็ใช้วิจารณญาณเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่ามักก็จัดขัดก็ผ่านค่ะพี่น้องค่ะค่ะคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะแล้วค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ